ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในช่อง 24pknhamnoey เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีส่ง 2 ออเดอร์เนาะ วันนี้เป็นรอบส่งของวันพุธที่ 29 นะคะทุกคน 29 เมษายน 2563 นะคะ ก็วันนี้มีส่ง 2 ออเดอร์ มีอะไรบ้างนี่เลย เป็นสบู่หน้าใส 1 ก้อนนะคะ ส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นปะ นี่เลยส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ 1 ก้อนส่งฟรีนะคะ แล้วก็สบู่หน้าใส2ก้อนนะคะ ทุกคนส่งลูกค้าที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่เลยเป็นลูกค้าผู้ชายทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ใครที่อยากหน้าใสเป็นสิวแต่ว่างบน้อยแนะนำให้มาตามสบู่หน้าใสนะคะ ซึ่งกว่าทางเราจะลงคลิปนะคะ ทุกคนก็หมดโปรโมชั่นไปแล้วนะคะ เพราะว่าปกติซื้อ1ก้อนเนี่ยเสียค่าส่งนะคะ 30 บาทนะคะ ทุกคนแต่ว่าโปรเดือนเมษาเนี่ยซื้อ 1 ก้อนก็คือส่งฟรีไปเลยนะคะ โอเค มาอัปเดตแค่นี้แล้วกันนะคะ ทุกคนก็อยากจะบอกว่าสบู่หน้าใสมีพร้อมส่งนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อเนี่ยแคปรูปทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่การติดต่อสั่งซื้อไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์จิ้มลิงก์ทักไลน์ทักแชทมาสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนต่อไปจะดีมากๆ ส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ตัดยอด 9 โมงเช้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์ที่มาอุดหนุนกันนะคะ สินค้าคือพร้อมส่งทักมาได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย